ค่ะมาพบกับช่องรวงข้าว Channel กันนะคะ วันเนี้ยเราก็ได้ทำการไปซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาค่ะ นี่ค่ะ แม่กำลังแคะหน้าก้อนอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าซื้อมากี่ก้อนใช่ไหมคะ พอดีวันนี้ได้ซื้อมาสองร้อยก้อนค่ะ ต้องทำการแคะอันนี้ออกมา เพื่อเห็ดจะได้ออกมาสะดวกขึ้นนะคะ เราก็ต้องมารอดูกันด้วยนะคะว่าเราจะได้ เห็ดวันที่เท่าไหร่ ได้กำไรได้ทุนวันที่เท่าไหร่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกเห็ดออกแล้ว อันนี้เห็ดมันออกมา อันนี้เราก็ต้องแคะออกมาเพราะว่า เรายังไม่แคะสำลีออกมาค่ะ อันนี้ก็ต้องแคะออกมา เพราะว่าถ้าเราไม่แคะออกมา มันก็จะเน่าค่ะ ถ้าอยากถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ